สวัสดีครับ นี่ตัวใหม่เลยนะครับ Yamaha TTX โอ้โห รูปทรงโฉบเฉี่ยว แนวล้ำยุคนิดนึงนะครับ สวยงามมากนะครับ มาติดตั้งกันขโมยเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกโจรหมดสิทธิ์นะครับ อันนี้ล็อกนะครับ ครับ แล้วเขาก็จะหยุดนะครับมันไม่ใช่ร้องตลอดนะครับ อันนี้เป็นร้องและหยุดนะครับ ป้ายอย่างแดงอยู่เลย นะครับก็หยุดนะครับ อันนี้จะร้องนานกว่าปกติเมื่อกี้เพราะว่าช่วง1 นาทีเนี่ย ถ้าเราไปยุ่งเขาเนี่ย ติดต่อกันมันจะร้องนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เขาก็จะหยุดของเขาเองนะครับ แต่ถ้าพอนาทีที่2มาโดนอะไรเงี้ย คือเขาก็จะร้องเหมือนระดับ1ใหม่นะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้ล็อกนะครับแต่ถ้าเรารำคาญนะครับ เรากดแบบปิดเสียงก็ได้นะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ ว่าใครโดนรถเรานะครับ ไฟจะขึ้นอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเสียงร้องเลยนะครับ ไฟขึ้นนะครับ เป็นไฟฉุกเฉินขึ้นนะครับ4ทิศนะครับ ไม่มีเสียงร้องนะครับ แต่ถ้าใครเอา ตัวทีนะครับ หรือกุญแจผีมาเสียบนะครับ รถเรานะครับ ไม่จะร้องนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับถึงแม้สตาร์ทติดก็จะดับนะครับ ถึงแม้ก็จะดึงแล้ววิ่งหนีไป ก็ยังเอารถเราไปไม่ได้นะครับ ปลอดภัยได้นะครับ แล้วก็สามารถสตาร์ทที่รีโมทได้เลย นี่นะครับสตาร์ทที่รีโมทได้เลย นะครับกุญแจยังอยู่นี่เลยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกให้ปลดสั่งดับเครื่องที่รีโมทนะครับโต๊ะ เรียบร้อยแล้วก็มีการตั้งระดับนะการสั่นสะเทือนเนี่ยได้4ระดับนะครับ แต่ผมจะมาสอนที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจ 2-3 ฟังก์ชันนะครับ แต่ผมจะไม่สอนในนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับเพราะสวยจริงๆ นะครับจอหมดสิทธิ์ครับ ขอบคุณครับ